สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา 15:40 น.บ่ายแก่ๆของวันที่ 18 มีนาคม อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ 3 ครับผม เมื่อกี้คลิปที่แล้ว วางสาย วางท่อน้ำหยด PE ครับ เอามาแทน เทปน้ำหยด เดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่ ที่ผมมาเดินเอาท่อนี้มาเดิน ในร่องใหม่นี่6 เส้นครับ จริงๆล็อกเนี่ยมันเป็นล็อกที่ไกลครับ แต่มันมี6 เส้นหลักเนี่ยที่ว่าน้ำมันไปไม่ถึงเพราะมัน100 กว่าเมตร ร้อยกว่าเมตร ใช้สาย PE นี่ตัวนี้มันบางครับ เวลามันอยู่ใต้หญ้าใต้อะไรพวกจิ้งหรีดพวกมดมันกัดครับทำให้รูรั่ว ซ่อมเยอะ มันก็เสียเวลาครับ ผมก็เลยคิดว่าจะใช้ท่อ PE ท่อเกษตรเนี่ย มาทำน้ำหยดมาหยดแทน สายเทปน้ำหยด ใช้ 16 มิลเท่ากัน อุปกรณ์ส่วนประกอบครับ นี่วาล์วเฉพาะ ของท่อ PE ครับ มันมีขนาดตรงปลายมันใส่ได้ 16 มิล ตรงนี้ใส่ได้ 20 มิล มันเป็นอเนกประสงค์ก็เลยซื้อมา แต่เวลาใส่แล้วต้องเอาลวดรัดนะครับผม ถ้าเปิดเฉพาะปั๊มอย่างเดียวมันน่าจะออก น่าจะหลุดแรงดันมันนั่น แล้วก็ เราจะใช้คู่กับ หัวน้ำหยดนี่ครับ หัวน้ำหยดก็มีหลายอย่าง มีหลาย อย่างให้เลือก มีหลายอย่างให้เลือก วันนี้ผมสั่งมาจากเน็ต มี3 อย่างนะจะ3 อย่างครับ นี่ครับ ตัวนี้ เป็นแบบปรับได้2 รู ปรับ ไหลมากไหลน้อยได้ ตัวนี้อันนี้น่าจะเป็นคงที่ หยดคงที่ผมว่าจะเอาไว้ต้นๆเพราะว่าต้นท่อเมนเนี่ยครับ มันจะได้น้ำก็มันก็จะนั่น อันนี้ไอตัวปรับมากปรับน้อยได้ มี2 รุ่นครับเนี่ย อันนี้6 รู ตัวเล็กหน่อย แต่ตัวนี้ ปรับได้เหมือนกัน ปรับได้เหมือนกัน ปรับเบาแรงได้ อันนี้เอาไปเจ้าผมก็จะไปไว้ปลายๆเพราะว่าแรงดันน้ำมันไม่ถึงไอ้พวกนี้มันคงที่มันก็น่าจะหยด แบบมันถ้าเราเปิดทางปลายมากๆ มันน้ำก็จะดันออกไปทางนู้น มันก็จะถึง อันนี้เราก็จะเอาตัวนี้ฝังเข้าไป ในสายนี่ มันจะมีอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ สำหรับ สำหรับเจาะสายเนี่ยครับ เนี่ยซื้อมาเหมือนกันพอแล้วนั่นเราก็ทิ่ม เราจะทิ่มลงไปพอมันทะลุเราก็เอาตัวเนี้ยกดลงไปเลยครับกดลงมาเลยแล้วก็ปรับวาล์ว ผมก็ไม่ได้เก่ง เรียนรู้จาก YouTube นั่นเข้ามาแล้วก็ลองมาลองทำเนี่ยเพิ่งลองทำดูผมว่ามันน่าจะได้ผล มันน่าจะดีกว่าแบบ ใช้เทปมันบางครับ โดนกัดโดนอะไรซื้อรุ่นหนามันก็อายุงานก็ปี เก็บเข้าเก็บออกมันก็หักมันก็รั่วแต่นี่มันน่าถ้าไม่มีอะไร มาโดนแรงๆมันก็ไม่น่าจะรั่วมันก็หนาอยู่แต่ก็มีความนิ่มในตัว มันคนละอย่างกับท่อ PE สำหรับเดินสายไฟครับมันจะบางมันจะเบากว่ามันจะนิ่มกว่าใช้ตัวนี้เจาะ หรือบางทีถ้าไม่ซื้อตัวนี้ก็ใช้ตะปูเพราะว่าใช้ตะปูได้ตะปู3จิ้มลงไปแล้วก็ดันหัวหมุดนี่ลงไป ดันหัวหมุดนี่ลงไปโอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวผมจะต่อสายคือผมต้องเปลี่ยนเอา วาล์วเทปน้ำหยดของเทปน้ำหยดออกเพื่อเอาตัวนี้ไปใส่แทนครับแต่มันรู16 มิลเท่ากันมันใช้ลูกยางใช้ตัวเดิมได้หรือจะต้องเปลี่ยนตัวใหม่เวลาดึงทำเกิดการเสียหายโอเคคลิปนี้แค่นี้กันครับผมเดี๋ยวผมจะ ติดเสร็จแล้วผมจะไปดูจะเอาคลิปต่อไปจะเป็นการเจาะ ใช้ตัวนี้มันจะดีต่อต้นต่อต้นมันจะไม่เปลืองน้ำแต่เทปน้ำหยดมันจะเสียน้ำเยอะไปหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ดูการเจาะครับผมขอบคุณครับโชคดีครับผม